ใช้ชีวิตหรู รับรู้สถานะ ยอมเป็นบ้านเล็ก เปิดชีวิตสาวข้างกายหนุ่มกะลา ภรรยาหลวงฟ้องเรียก สิบ ล้านบาท ส่องชีวิตสาวคนสนิทหนุ่มกะลา คาดเพิ่งหย่าสามีเก่า และเป็นไฮโซรวยมาก ซื้อแบรนด์เนมเป็นว่าเล่น กำลังเป็นประเด็นร้อนสุดๆ กับการที่หนุ่มกะลาได้ออกมายอมรับว่าจบสัมพันธ์กับจูนเพ็ญชุลีภรรยา หลังจากที่ทั้งสองคนคบหากันมานานหลายสิบปี ซึ่งหนุ่มยอมรับว่าตนและจูนแยกกันอยู่ได้สองปีแล้ว ในขณะเดียวกันก็มีการชี้เป้าสาวคนหนึ่งที่มีท่าทีว่าจะสนิทสนมกับหนุ่มกะลามากเป็นพิเศษ ซึ่งสาวคนนี้ได้ไปปรากฏตัวในงานคอนเสิร์ตใหญ่ของหนุ่ม มอบเงินติดปีกให้แบบซีนใหญ่เวอร์วัง เกินหน้าเกินตาเมียหลวงซะอีก ล่าสุดโลกออนไลน์ได้ขุดซ้ำถึงประวัติของสาวคนสนิทคนนี้ คาดว่าเมื่อช่วงเดือนเมษายน หกห้า สาวคนนี้ได้ออกมาโพสต์ว่าตนได้หย่ากับอดีตสามีแล้ว และเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่จูนเพ็ญชุลีเริ่มตามโพสต์ด่าต่อว่าร่ายยาวมาเรื่อยๆ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของเธอและหนุ่มกะลาไม่มีทีท่าว่าจะต้องปกปิดแม้แต่น้อยมีรูปของทั้งสองคนที่ไปทานอาหารด้วยกันสองต่อสอง รูปนั่งรถด้วยกัน และในทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมา เธอก็ลงคลิปกินเนื้อย่างกับไข่ดิบ และมีเสียงที่คล้ายกับเสียงของหนุ่มกะลา โผล่มาเบาๆในคลิป และพูดว่าอร่อยไหมครับ เท่านั้นยังไม่พอ เธอเองยังเคยลงคลิปอวดกระเป๋าแบรนด์เนม โดยในตอนแรกจะเปิดด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมที่อยู่ในมือถือก่อนและบอกว่าอยากได้ก็เลยซื้อ ก่อนที่จะโชว์สะพายกระเป๋าแบรนด์เนมหลายยี่ห้อ ทั้ง Hermès Constance สองใบ ราคา ห้าแสน บาท และ หกแสน บาท Chanel รุ่นบอย ราคา สองแสน บาท Chanel รุ่น Chanel Classic Flapback ราคา สามแสน บาท และยังมีนาฬิกา สองล้านสามแสน บาท กระเป๋าหลุยส์วิกตอง ราคาหลายแสนบาทอีกด้วยก่อนจบที่สุดท้าย เธอเอาแบรนด์เนมมาแขวนไว้เต็มตัวไปหมด และสุดท้ายยังมีโพสต์จากสาวคนนี้ที่ลงรูปของเธอกำลังนอนนุ่งผ้าขนหนู และข้อความที่เหล่าภรรยาหลวงอ่านแล้วต้องสะเทือนว่า ความสุขของคนอื่นคืออะไร เราไม่รู้ แต่ความสุขของเราคือการได้อยู่ นอนกอดคนที่เรารัก คนที่เขาเลือกและรักเราค่ะ ฝันดีนะคะ